ถ้าดูจากหน้าจอของคุณผู้ชมนะคะจะเห็นว่าในภาพรวมแล้วเป็นสีฟ้าเกินครึ่งแล้วนะคะนั่นก็หมายถึงว่าจากสามสิบสามเขตของกรุงเทพมหานครขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ชนะไป ทั้งหมดเกินครึ่งของสามสิบสามเขตนะคะในขณะที่พรรคเพื่อไทยจะได้อยู่ที่สิบสามเขตค่ะเจาะเข้าไปดูที่เขตที่หนึ่งนะคะ เขตที่หนึ่งคุณเจิมมาศจึงเลิศสิริพรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนนำนะคะในขณะที่เจาะไปดูเขตที่สองของกรุงเทพมหานครค่ะคุณออนอนงกาญจนชูศักดิ์นะคะตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนส่วนหม่อมหลวงณัฐพลเทวกุลได้ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนค่ะ ไปดูที่กรุงเทพมหานครเขตสามนะคะ หม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลคะแนนนำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนค่ะในขณะที่คุณพงษ์พิสุทธิ์จากพรรคเพื่อไทย เจ็ดพันสามสิบแปด คะแนนค่ะไปดูที่กรุงเทพมหานครเขตสี่นะคะ เขตสี่ในขณะนี้จากการนับคะแนนณเวลาล่าสุดนี้นะคะคุณอนุชาบูรพชัยศรีนะคะได้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนนก็ไม่ทิ้งห่างจากพรรคเพื่อไทยสักเท่าไหร่นักนะคะเขตนี้เดี๋ยวต้องกลับมาจับตากันค่ะว่าจะมีการพลิกล็อกหรือเปล่านะคะส่วนเขตที่ห้ากรุงเทพมหานครได้แก่คุณลีลาวดีวัชโรบลนะคะจากพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำอยู่แต่ก็ยังนำอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคะแนนซึ่งนำคุณจิตภัทรพิรมภักดีนะคะเขตนี้เดี๋ยวก็กลับมาจับตากันอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนเขตที่หกกรุงเทพมหานครค่ะ คุณธนาจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะคะแนนนำอยู่ในขณะนี้แต่ก็ยังนำไม่มากนะคะนำพรรคเพื่อไทยค่ะ เขตที่หกค่ะ ไปที่เขตที่เจ็ดของกรุงเทพมหานครนะคะเขตที่เจ็ดขณะนี้ก็พรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนนำอยู่แต่ก็ทิ้งห่างแค่ประมาณ หนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะคะไปที่เขตที่แปดกรุงเทพค่ะ ขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังนำอยู่นะคะแต่ก็เช่นเดียวกันค่ะก็สูสีคู่คี่กันมากับคุณสรรเสริญสมลาภาจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ไปที่เขตที่สิบเขตที่เก้ากรุงเทพมหานครนะคะ ก็เป็นของพรรคเพื่อไทยค่ะ เขตที่สิบกรุงเทพ พรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นที่หนึ่งอยู่ในขณะนี้นะคะส่วนเขตที่สิบเอ็ด ก็เป็นของพรรคเพื่อไทยค่ะมีคะแนนนำอยู่ในขณะนี้ เขตที่สิบสองกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทยกำลังนำอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเห็นจากผลคะแนนก็คือยังนับไปได้ไม่มากเท่าไหร่นักนะคะ เขตที่สิบสามกรุงเทพค่ะ พรรคเพื่อไทยกำลังนำอยู่นะคะส่วนเขตที่สิบสี่กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยก็นำอยู่เช่นเดียวกันค่ะแต่ก็ยังนับไปได้ไม่มากนักนะคะส่วนเขตที่สิบห้า ตอนนี้ก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งนำอยู่นะคะเราจะลองไปดูที่เขตอื่นๆค่ะอย่างเช่นเขตที่ยี่สิบแปดนะคะตอนนี้เป็นพรรค เพื่อไทยกำลังนำอยู่นะคะคุณวันอยู่บำรุงค่ะนำอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคะแนนนะคะ เขตที่สามสิบสองผู้ที่นำอยู่ในขณะนี้ก็คือคุณชนินทร์รุ่งแสงจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ เราจะเห็นว่าคะแนนตอนนี้ยังไม่ค่อยทิ้งห่างกันมากนักนะคะส่วนเขตที่สามสิบสามค่ะก็เป็นของพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันนะคะมาดูในภาพรวมของกรุงเทพมหานครนะคะก็เห็นว่าในขณะนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะในแต่ละเขตก็เป็นของพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของสสบัญชีรายชื่อกันบ้างนะคะสสบัญชีรายชื่อขณะนี้ถ้าเข้าไปดูณเวลานี้นะคะพรรคเพื่อไทยก็จะได้อยู่ที่ห้าสิบห้าที่นั่งภูมิใจไทยห้าที่นั่งรักประเทศไทยสี่ที่นั่งแล้วนะคะรักสันติหนึ่งที่นั่งพลังชนหนึ่งที่นั่งประชาธิปัตย์ห้าสิบชาติไทยพัฒนาสี่ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินสองพรรคมาตุภูมิหนึ่งและพรรคอื่นๆสองค่ะดูในส่วนของพรรครักประเทศไทยนะคะสี่ที่นั่งที่ว่านี้ในขณะนี้นะคะก็จะไปถึงคุณ พงศักดิ์เรือนเงินแล้วนะคะ พรรคเพื่อไทยในขณะนี้ห้าสิบห้าที่นั่งในส่วนของพรรคในส่วนของบัญชีรายชื่อนะคะถ้าเราเจาะเข้าไปดูในแต่ละ ส่วนของแต่ละชื่อนะคะก็จะเห็นว่านี่แหละค่ะตอนนี้นะคะ มาถึงอันดับที่ ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะคะ เราจะแสดงไว้ด้วยสีแดงด้านหน้าค่ะเพื่อจะบอกว่าตอนนี้นะคะมาถึงที่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาตรวจสอบคะแนนกันอีกครั้งซึ่งณขณะนี้นับได้ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวกลับมาที่หน้า Virtual Touch แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณกิติคุณสรยุทธ์คะ
ครับขอบคุณครับก็มาว่ากันต่อนะฮะอาจารย์ฮะ คะแนนนับจริงไปประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าดูเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์ที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ เพื่อไทยห้าสิบห้าประชาธิปัตย์ห้าสิบแต่นับไปคิดซะว่าหนึ่งในห้า นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคุณกิติฮะ
ครับ ดูเฉพาะในกทมก็น่าสนใจอาจารย์สุขุมฮะถือถ้าดูณขณะนี้เอาละจะนับยังไม่มากแต่ว่าประชาธิปัตย์ได้มากกว่าโพลอาจารย์อยู่เยอะ โอกาสที่มันจะเกิดการพลิกผันมาถึงขณะนี้อาจารย์ยังยังคิดว่าโอกาสเป็นไปได้มีขนาดไหน
ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันก็ต้องเป็นตัวเลขที่คือนับที่หน่วย นะครับและคะแนนแต่ละหน่วยมาเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าคงจะเสร็จที่หน่วยไหน แล้วก็ส่งมา
อืมครับ
นะครับแต่ถ้าเราดูแล้วว่าการกระจายเนี่ยของคนกรุงเทพมหานครเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีฐานเสียง
ครับ
ของแต่ละกลุ่มหรือหัวคะแนนแต่ละกลุ่มนี้นะครับผมว่าถ้าสัก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่า
ทายได้แล้ว
ครับ
ว่าเป็นยังไงนะครับ
อ๋อแปลว่าระหว่างนี้ถ้าก้อนนี้มาจากฐานเสียงคนนี้คนนี้อาจจะพุ่งขึ้นชั่วคราว
ถูกต้องครับ
แต่ว่าอีกช่วงอีกนาทีถัดไปอาจจะก้อนหนึ่งพวกนั้นมาอาจจะอาจจะมีโอกาสที่จะสลับกัน
ครับ โดยเฉพาะสสระบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
ครับ
สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าสมมติภาคใต้มาแน่นอนครับประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะนำมามากกว่าหรือว่าทางภาคอีสานหรือภาคเหนือมาเนี่ยเพื่อไทยก็จะ ได้มากกว่านะครับมันเป็นกลุ่มแต่ละภูมิภาคด้วยครับ
อืม ครับ ครับ อาจารย์ปริญญาครับพูดเรามาคุยกันต่อคุณทักษิณเมื่อสักครู่นิดหนึ่งเรื่องคุณทักษิณบอกว่าจะกลับประเทศไทยก็ต้องเปลี่ยนแปลงสถานะ ซึ่งแปลว่าโทษที่มีอยู่ต้องไม่มี
ครับ
เพราะไม่อยากมาติดคุกวิธีการที่จะแก้สถานะคืออะไร
คือไม่ไม่ใช่โทษอย่างเดียว คือถ้าเป็นโทษเนี่ยคือเฉพาะคดีที่ดินรัชดาคดีเดียวที่ศาลได้มีคำพิพากษาแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ยังสามารถแก้ได้ด้วยการขอพระราชทานอภัยโทษ
อ่า
นะครับ แต่ว่าถึงแม้จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ ก็ยังเหลือคดีอื่น ๆ ที่อยู่ระหว่างการพิจารณา เพราะนั้น
ประเด็นมันจะอยู่ที่ว่าถ้าพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจะต้องกลับมารับโทษก่อน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอฮะ
ไม่จำเป็นครับ
อืม
ไม่จำเป็นครับ คือถ้าเกิดพระราชทานอภัยโทษคือก็พระราชทานได้ แต่เฉพาะคดีที่ถึงที่สุดแล้ว
ซึ่งก็มีคดีรัชที่ดินรัชดาที่คดีเดียว
ใช่ คดีอื่นเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าจะต้องกลับมาติดคุกวันก่อน
ไม่จำเป็นอันนี้ก็ข้อนี้ก็มีการพูดกันแต่ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ไม่จำเป็นฮะ
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าคดีนี้จบแล้วมันจบมันมีคดีอื่นอีก
อีกหลายคดี เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา พูดกันในทางกฎหมายนะครับ ว่าจะทำอย่างไรถ้าเกิดจะกลับมาเนี่ยก็คือต้องนิรโทษกรรม
ครับ
นิรโทษกรรมเนี่ยหมายถึงว่าถ้าแปลตรงตัวนะครับ
ครับ
นิละกรรมอันเป็นโทษ
อืม
นั่นคือไม่ได้แก้ที่ปลายทางนะครับ คือกรรมอันเป็นโทษนั้นเนี่ยไม่มีอีกต่อไป
อืม
นะครับ นั่นคือถ้าพูดง่ายๆเห็นภาพเหมือนไปแก้กรรม ไปแก้กรรมที่เคยทำไว้นั้นเนี่ยแล้วกฎหมายบอกว่าผิดและมีโทษเท่ากับไม่ได้มีต่อไปไม่ได้ทำ
ฮะ
นั่นแปลว่าจึงสามารถที่จะนิรโทษกรรมได้ในทุกขั้นตอน
อืม
นะครับ ระหว่างการพิจารณาหรือศาลลงโทษไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะนิรโทษกรรมได้หมด
ครับ
ซึ่งต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าต่อให้พรรคเพื่อไทยนะครับได้คะแนนมากตามโพลของอาจารย์สุขุมเนี่ยนะครับ แต่ผมก็คิดว่าถ้าฟังดูจากที่คุณทักษิณได้สัมภาษณ์เนี่ย
ครับ อืม
ก็ดูจะรู้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดทำเมื่อไหร่เนี่ยต่อให้เสียงมากเนี่ยก็จะเป็นปัญหา
ครับ
ซึ่งผมว่าเนี่ยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยปัจจัยสำคัญในการจะอยู่ได้นานหรือไม่ คือเรื่องนี้ครับคือถ้าเกิดมีการนิรโทษกรรมเมื่อไหร่เนี่ยนะครับโดยถ้าเกิดเห็นว่าเป็นเรื่องของคุณทักษิณคนเดียว
ครับ
นะครับผมว่ามีปัญหาแน่นอนเพราะนั้นฟังดูเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะใช้ฐานจากคณะกรรมการของอาจารย์คณิต ณ นคร
ซึ่งประชาธิปัตย์ตั้ง
ครับ
อืมก็คือชุดรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ตั้ง
ไว้ง่ายคือให้กรรมการเขาเสนอมา
อืม
แล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมสรุปว่าไม่มีทางกลับมาได้ภายในปีนี้
อืม
ครับ
แล้วถ้าไม่ทำเพื่อคุณทักษิณคนเดียวมันต้องทำเพื่อคนอื่นด้วยแต่ว่าคุณทักษิณก็ได้ประโยชน์อยู่ดีมันแล้วมันจะทำยังไงอาจารย์ให้มันมันเกิดขึ้นได้
มันก็ยังเกิดกระแสต่อต้านได้ไหมฮะ
ยังเกิดอยู่ครับแต่ว่าคุณทักษิณดูจะวิเคราะห์ออก
พูดกันตรงๆอย่างนั้น อืม
ในข้อนี้ถ้าฟังดูเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ความจริงผมฟังดูเนี่ยที่คุณทักษิณพูดเมื่อกี้เช่นเดียวท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับคือพูดในทำนองที่นุ่มนวล
ครับ
คือฟังดูแล้วดูต่อให้ไม่ชอบคุณทักษิณ ก็อาจจะไม่ไม่ถึงกับไม่สบายใจในการฟัง
อืม
เพราะฟังดูแล้วเนี่ยเออเรื่องที่ว่าจะทำเพื่อผมคนเดียว ไม่ทำ
อืม
นะสี่หมื่นหกพันล้านยังไม่เอาคืน
ครับ
ไม่เอาคืนนะถ้าเกิดจะได้ประโยชน์ขึ้นมาก็คือทำให้สังคมไทยแล้วผมอาจจะจะเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฟังดูแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่กังวลใจกันว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วจะทำสิ่งนี้แล้วบ้านเมืองจะวุ่นอีกทีเนี่ยดูเหมือนว่าที่พูดเมื่อกี้นี่คือจะจะไม่ทำ
ครับ
ฟังดูก็จะไปขึ้นอยู่กับชุดอาจารย์คณิตจริงๆเลย
ใช่ทีนี้คือว่าจะทำอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็จะขึ้นอยู่บนฐานของคณะกรรมการซึ่งเป็นกลาง ในชุดของอาจารย์คณิตเนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะครับอย่างน้อยรัฐบาลประชาธิปัตย์ตั้ง
อืม
และตัวอาจารย์คณิตก็มีการทำงานซึ่งพิสูจน์มาแล้วว่าตัวเองเป็นท่านเป็นกลาง
อ่า อ่าจากประชาธิปัตย์ก็ว่าลำบากละเพราะว่าชุดอาจารย์คณิตตั้งเอง
ใช่ ทีนี้คงต้องคงต้องใช้เวลานะครับในการทำให้สังคมได้เห็นไม่เร็ว
ประชาธิปัตย์ตั้งเอง แต่มันไม่เร็ว อืม
ไม่มีทางผมถึงผมถึงสรุปว่าภายในปีนี้เนี่ยไม่มีทางครับเพราะวิธีการจะทำได้แล้วกลับมาเมืองไทยเนี่ยมีทางเดียว
ครับ
คือต้องออกเป็นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ตอบคุณกิตินี้นะครับว่าเราเคยทำมาแล้ว
ตอนไหน
หลังเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า
ครับ
นะครับก็นิรโทษกรรมทั้งหมดเลยทั้งคน ทุกคนที่เกี่ยวข้องคนปราบคนไปชุมนุมเอาหมดเลยหรือว่าเหตุการณ์พฤษภาสองห้าสามห้าก็แบบเดียวกัน
ที่เกี่ยวข้อง อืม ครับ
นะครับนั่นคือนิรโทษกรรมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาทำเร็วรัฐบาลทำเป็นพรกแล้วก็ประกาศใช้เลย
อืม
แต่ในครั้งนี้จะไม่ง่ายเพราะมีคนจับตาดูกันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขาเริ่มต้นจากการให้คณะกรรมการกลางของคุณอาจารย์คณิตเป็นคนดำเนินการเพื่อจะสอบสวนสืบสวน
ครับ อืม
นะครับทำข้อเสนอมาเนี่ยนะครับรับฟังความเห็นของสังคมเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ครับเป็นวิธีการที่ คือเรียกว่าจะไปถึงไหนก็รอฟังตรงนั้น
ครับ
ครับแต่จริงๆแล้วผมยังเห็น
นะครับ
ครับ
ในจุดเด่นตรงที่ว่า
ครับ
ส่วนใหญ่คณะกรรมการใดก็ตามถ้าตั้งขึ้นมารัฐบาลไหนตั้งเนี่ยฝ่ายค้านจะไม่เห็นด้วย
อืม
แต่ตอนนี้พอคุณทักษิณพูดบอกว่าเอาชุดของอาจารย์คณิตแหละเริ่มเต็มปากเต็มคำแล้ว
อาจารย์ ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยก็มักจะเห็นว่า ถ้าสองฝ่ายเนี่ยไม่ขัดแย้งกันประชาชนเนี่ยยังไงก็ได้นั้นถ้ายึดตรงนี้นะครับผมว่ามันมีทางที่เป็นไปได้
อืม อืมหมายความว่าเราเดินทางสู่นิรโทษกรรมได้นะอาจารย์ถ้าดูตามนี้
ใช่ครับ ครับ
อาจารย์สุขุมเห็นไงฮะ
คือผมว่าจริง ๆ แล้วคือปัญหาเร่งด่วนที่ พรรค เพื่อไทยต้องทำก่อนเพื่อนก็คือ สามารถบริหารเศรษฐกิจได้ดีกว่านี้
อืมปากท้องก่อน
ต้องมาก่อน
คือ
อ๋อ
ตรงนี้
พยายามที่จะทำปากท้องสร้างผลงานก่อน
ครับ
อ่า ตรงนี้อะครับ
อืม
ส่วนเรื่องนั้นเนี่ยนะ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่รอได้ เหมือนอย่างที่คุณทักษิณพูดอะไรถ้ามาแล้วเป็นตัวปัญหาไม่มา
อืม
อาจารย์วิเคราะห์ที่คุณทักษิณพูดเมื่อสักครู่นี้ยังไงเมื่อสักครู่อาจารย์ปัญญาวิเคราะห์และอาจารย์สุขุมวิเคราะห์ว่า
ผมก็ยังเชื่อว่าท่านอยากกลับเร็วนะฮะเพราะว่าท่านบอกว่าเรื่องแรกคือให้คุยกับ
อาจารย์คณิต
กรรมการธนิตตรงนี้เห็นไหมนั่นแสดงว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่แต่ในเวลาเดียวกันคนอย่างท่านก็รู้ว่ามันคือปัญหา
ครับ อืม
เพราะนั้น ผมเชื่อว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือท่านต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ
อืม
ผมคิดว่าที่พูดก่อนหน้านี้เป็นการหาเสียง
ครับ ไอ้ที่ว่าจะต้องกลับมาอะไรเงี้ยเพื่อให้นั่นนะ
นะครับ ใช่ เป็นการหาเสียง
เพราะ
ครับแต่
คนชนบทอยากจะเอาทักษิณ